สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นสูตรเด่นล่างแบบคู่คี่สองตัวเดินดีซึ่งเป็นสูตรเดิมที่เข้ามาต่อเนื่อง สิบสามงวด ยังไม่ผิดเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมก็จะมาคำนวณให้ดูกันสำหรับท่านผู้ชมที่ติดตามกันนะครับก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งในส่วนนี้ก็จะเป็น สูตรที่ยังเข้าอยู่นะครับก็จะมีสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งนะเด่นล่างแบบ คู่คี่เนาะ แบบสองตัวนะครับที่ยังเข้าอยู่นะแล้วก็สูตรอันนี้ เด่นล่างตัวเดียว นะครับที่ให้ไปเนาะตัวเดียวงวดที่เจ็ดนะครับที่ผ่านมาเนาะได้เลขหนึ่งนะเป็นเลขเด่นล่าง นะครับ ก็จะมีทั้งสูตร ที่เข้าและสูตรที่หลุดนะครับที่ผมมาให้ดูในคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรเด่นล่างนะที่ยังเข้าอยู่ครับ ในคลิปนี้เนาะก็จะเป็นสูตร เด่นล่างแบบคุกกี้นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับสิบสามงวดติดนะครับยังไม่ผิดนะครับ สูตรนี้ครับก็ เข้ามาตั้งแต่ ในงวดที่ออกแปดห้าครับ เริ่มเข้าเนาะตั้งแต่งวดที่ออกแปดห้าครับ จนถึงงวดที่ผ่านมาก็ยังติดมาล่างอยู่ครับล่างออกหนึ่งสามหนึ่งนะครับ เลขออกสามหนึ่งครับซึ่งที่ให้ไปเนาะหนึ่งกับห้าครับ หนึ่งกับห้าเนาะ เลขที่เข้าจะเป็นเลขหนึ่งครับซึ่งมันเข้าที่หลักหน่วยครับได้หนึ่งห้าออกสามหนึ่งนะครับก็ถือเป็นสิบสามงวดติดนะครับ สถิติสูตรนี้ครับก็ เริ่มเข้า ตั้งแต่ในงวดที่ออกแปดห้าก็เข้ามาต่อเนื่องนะครับ สูตรนี้นะที่ผม ลงให้ไปนะที่ผมมาแบ่งปันให้เนาะในงวดแรก นะครับ ก็จะเป็นในงวดวันที่สอง นะครับ พฤษภาเนาะสองพฤษภา นะครับก็เข้ามาต่อเนื่องเลยนะครับ สี่งวดจากที่ผมลงให้ไปเนาะใน วันที่สองเดือนห้านะครับ ปีหกเจ็ดนะครับ ตั้งซึ่งตั้งแต่นั้นนะครับที่ให้ไปเนาะได้เจ็ดหนึ่ง งวดนั้นมันเข้าสองตัวนะเข้าติดต่อกันสองงวดเลยครับได้เจ็ดหนึ่งออกหนึ่งเจ็ด นะครับถัดมาได้หกศูนย์ออกหกศูนย์ครับ พอต่อมางวดที่สิบสองได้แปดสองออกสี่สอง จนถึงงวด ล่าสุดนี้เนาะ ได้หนึ่งกับห้าครับ ได้หนึ่งกับห้า ผลที่ออกคือสามหนึ่งก็ยังติดมาล่างอยู่ครับ อ่ะเลขที่เข้าจะเป็นเลขหนึ่งครับซึ่งมันมาที่หลักหน่วยครับ อันนี้คือสูตรเด่นล่างเนาะที่มาที่ทุกหลักนะก็เด่นที่สิบหน่วยครับ อ่าท่านที่เข้าใหม่เนาะเรามาดูกันครับสูตรนี้เข้ามาแล้วสิบสามงวดจริงไหมนะครับ วิธีคิดสูตรนี้นะท่านที่สนใจก็มาดูกันครับ อ่าจะใช้ทำเป็นหลักแสนนะบวกด้วยหลักหมื่นนะบวกกันสองอ่าบวกกันสามครั้งครับหลักหมื่นบวกกันสามครั้งด้วยหลักพัน หลักสิบบนหนึ่งครั้งครับหน่วยอาสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับ อ่าก็มาลงคำนวณดูกันครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน นะครับก็จะเป็นงวดที่หกแปดห้าครับ อ่างวดแรกเราได้ห้าเก้าครับ จริงไหมก็มาลองคำนวณครับสองบวกห้าเป็นเจ็ดครับบวกหนึ่งเป็นแปด บวกเก้าสิบเจ็ด บวกแปดยี่สิบห้าครับทีนี้บวกเพิ่มอีกสี่แต้มเป็นเก้า งวดแรกนะครับได้ห้าเก้าครับเด่นล่าง ออกแปดห้าครับ ในงวดแรกสูตรนี้เข้าที่หลักหน่วยครับออกแปดห้า ห้ามาหลักหน่วยครับ งวดถัดมางวดที่สองนะได้ห้ากับเก้าครับ งวดนั้นออกแปดเก้า วิธีคิดสูตรนี้ครับ จะทำเป็นหลักแสนบวกหลักหมื่น นะครับบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสอง ครั้ง สามบวกห้าเป็นแปดครับแปดบวกหกเป็นสิบสี่ บวกห้าสิบเก้าบวกหก ยี่สิบห้าครับฉันได้ห้าเก้า ออกแปดเก้าครับ อ่ะก็ถูกเป็นสองงวด งวดที่สามครับได้เจ็ดหนึ่งครับงวดนั้นออกหกหนึ่ง นะครับ เราก็มาดูกันครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้นำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับหกบวกหกเป็นสิบสองบวกห้าสิบเจ็ดบวกสี่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเจ็ดนอนได้เจ็ดหนึ่งครับ ผลที่ออกคือหกหนึ่ง เข้าที่หลักหน่วยครับ งวดที่อ่างวดที่สี่ได้ห้าเก้าครับงวดนั้นออกศูนย์เก้า นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับนำตำหลักแสนบวกหลักหมื่นครับบวกกันสามครั้งเนาะหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้ง สิบล่างบวกกันสองครั้ง หนึ่งบวกห้าเป็นหกบวกเจ็ดสิบสามบวกสองสิบห้าชั้นได้ห้าเก้าครับ งวดที่สี่ออกศูนย์เก้า งวดถัดมาครับงวดที่ห้า นะครับงวดที่ห้าทำได้เก้ากับสามนะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับหกบวกเจ็ดเป็นสิบสามบวกหกเป็นสิบเก้าชั้นได้เก้าสาม ผลที่ออกคือสี่สาม ถูกเป็นห้างวดครับ งวดถัดมาครับงวดที่หกครับงวดนั้นได้เก้าสามออกเจ็ดเก้าครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับใช้ตำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหลักพันนะหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้ง ทีนี้ก็ลงบวกหนึ่งครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกหนึ่งสิบสองบวกเก้า ยี่สิบเอ็ดยี่สิบเก้าได้เก้าสาม ผลที่ออกคือเจ็ดเก้าครับ ล่างออกเจ็ดเก้าเลขที่เข้าหลัก อ่าเลขเข้าจะเป็นเลขเก้าเนาะมาที่หลักหน่วยครับ ถัดมางวดที่เจ็ดครับงวดที่เจ็ดได้สี่แปดออกเจ็ดแปดครับ อ่าได้สี่แปดออกเจ็ดแปดเนาะ วิธีคิดสูตรนี้ครับ จะใช้ตำหลักแสนไว้หลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับสองบวกห้าเป็นเจ็ดบวกสามสิบสิบสี่เนาะ ได้สี่แปด นะครับได้สี่แปด งวดนั้นออกเจ็ดแปด เลขที่เข้าเลขแปดครับ ก็ถูกเป็นเจ็ดงวดเนาะงวดถัดมางวดที่แปด งวดนั้นได้เก้าสามครับเป็นเลขคี่ทั้งสองตัวออกเก้าศูนย์นะครับ มาดูวิธีคิดสูตรนี้กันครับท่านที่สนใจเนาะนำตำหลักแสนวิหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ หลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งเนาะเก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก บวกเจ็ดยี่สิบสามยี่สิบห้ายี่สิบเก้าได้เก้าสามผลที่ออกคือเก้าศูนย์ เก้าเข้าที่ตำหลักสิบนะครับ ถัดมาก็จะเป็นงวดที่เก้า งวดนั้นครับได้เลขคี่ครับเจ็ดกับหนึ่งเด่นล่างงวดนั้นออกเจ็ดเก้าครับ สูตรนี้ครับวิธีคิดก็นำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งหลักพันบวกหนึ่งครั้งหลักสิบบวกหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งแปดบวกสามเป็นสิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบเจ็ดได้เจ็ดหนึ่ง ผลที่ออกคือเจ็ดเก้าครับ เข้าที่ตำหลักสิบ ถัดมางวดที่สิบ นะครับในงวดที่สิบครับทำได้เจ็ดกับหนึ่งครับ งวดที่สิบงวดนั้นออกหนึ่งเจ็ดนะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับจะใช้ตำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักพันนะ จะใช้บวกกันครั้งเดียวนะบนหลักสิบบนหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งนะครับเก้าบวกสองเป็นสิบเอ็ดบวกสามเป็นสิบสี่ บวกเก้า ยี่สิบสามบวกสี่ ยี่สิบเจ็ด ได้เจ็ดหนึ่งครับ งวดที่ สิบ ทำได้เจ็ดหนึ่งครับเลขออกหนึ่งเจ็ด งวดนั้นเข้าสองตัวนะครับเข้าสองตัวเลยครับ ออกหนึ่งเจ็ดนะครับเข้าเต็มๆนะงวดที่เริ่มลงให้นะครับ ถัดมาครับงวดที่สองได้หกกับศูนย์งวดนั้นก็เข้าสองตัวเต็มๆครับ นี่ครับจะมีสองงวดเนาะที่เข้าสองตัวเต็มๆเนี่ยได้หกศูนย์ออกหกศูนย์นะครับเราก็มาลองคำนวณดูครับ วิธีคิดสูตรนี้ก็นำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับ หลักพันบวกกันหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับเก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกหนึ่ง สิบสี่ สิบหกครับบวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นศูนย์ครับ ถ้าจะหนึ่ง เจ็ดออกหกศูนย์ นะครับก็เข้าสองตัว นะครับก็เป็น สิบเอ็ดงวดงวดที่สิบสองงวดนั้นครับที่ออกสี่สองเนาะทำได้แปดสองซึ่งเป็นเลขที่เลขคู่ครับ ได้เลขคู่ครับแปดสองออกสี่สอง นะครับ วิธีคิดสูตรนี้ครับจะใช้นำหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งครับ หลัก พันบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับสองบวกห้าเป็นเจ็ดครับเจ็ดบวกเก้า สิบหกบวกสอง สิบแปดชั้นได้แปดสองครับ ในงวดที่สิบสอง นะครับก่อนหน้านี้ ถัดมาครับงวดที่สิบสาม นะครับ ที่ผ่านมาเนาะ ทำได้หนึ่ง ห้าครับเป็นเลขคี่ทั้งสองตัวครับเด่นหนึ่งกับห้าครับ ล่างออกสาม หนึ่งครับ มาดูกันครับว่าได้หนึ่งกับห้าจริงไหมงวดที่สิบสามนะที่ผ่านมานะครับวิธีคิดสูตรนี้ก็นำตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้ง หลักพันบวกหนึ่งครั้งครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับ ห้าบวกเก้าครับสิบสี่ บวกเก้า ยี่สิบสามบวกแปด สามสิบเอ็ด บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นห้าครับ งวดที่สิบสามที่ผ่านมาครับ ที่ให้ไว้นอนได้หนึ่งกับห้าครับ ผลที่ออกคือสาม หนึ่งครับก็ยังเข้าอยู่เนาะอ่าเลขที่เข้าจะเป็นเลขหนึ่งครับซึ่งมันเข้าที่ตำแหน่งหลักหมื่นครับ ถูกเป็นสิบสามงวดติดนะครับเราก็จะมาตามกันต่อเนาะสูตร เด่นล่าง นะก็เป็นสูตรเดินดีนะครับเข้าต่อเนื่องนะครับยังไม่หลุดนะครับ งวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสี่ นะครับจากที่สูตรเข้ามาแล้วสิบสามงวดติดนะครับ มาต่อกันนี้ครับ วิธีคิดครับใช้ตำแหน่งหลักแสนหลักหมื่นบวกกันสามครั้งนะครับไว้ตำแหน่งหลักพันหนึ่งครั้ง หลักสิบบนบวกกันหนึ่งครั้งสิบล่างบวกกันสองครั้งครับห้าบวกสามเป็นแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหก บวกหก ยี่สิบสองได้ตัวแรกคือสอง อ่างวดนี้ก็เข้าจะเป็นเลขคู่ครับ บวกเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหก นะครับงวดนี้ครับเด่นล่างนะ สองกับหกครับเด่นสองกับหกนะครับ ก็เป็นสูตรเดิมนะที่ยังเข้าอยู่ครับ ทำได้สองกับหก งวดนี้ครับ งวดที่สิบสี่งวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมครับ ซึ่งได้เลขคู่ครับเป็นเลขคู่ครับทั้งสองตัวเลยครับ อ่าซึ่งก็ยังมีอีกสูตรนะครับเด่นล่างตัวเดียวที่ให้ไว้เนาะซึ่งได้เลขหนึ่งนะครับ อ่างวดที่เจ็ดก็ยังติดมาอยู่เนาะได้เลขหนึ่งน้ำออกสาม หนึ่งนะ ส่วนใครที่ตามสูตรนี้อยู่เนาะเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกให้ดูกันนะครับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรนะเด่นล่างแบบคุกกี้นะครับก็เป็นสูตรที่เข้ามาต่อเนื่องเนาะที่เห็นเนาะนี่ครับสิบสามงวดไปแล้วเนาะงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่สิบสี่ครับ คิดยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับผม แล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ